รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไง
เย่
แยมสตรอเบอรี่เหรอ
เย็นยี่
รสชาติเป็นยังไง
เย็นยี่
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจัง
อร่อย
กอเอ๋ยกอ
เอย
ขอไข่ใน
แล้ว
คอขวดคอง
แล้ว
คอควายเข้า คอคนขึง ฆอระฆังข้าง
ปะ
งองูใจ
ตา
จอจานใช้
เย่
ชอชิงตี
นั่น
ชอช้างวิ่ง
นี่
ซอโซ่ล่าม
ที่
ชอเชอคู่
นั่น
แล้วก็เชอแล้วอะไรอีก ตอประตัก
ขุนทาน
ทอฐาน
โดน
ทอนางมณโฑหน้า
เอา
ฒอผู้เฒ่าเดิน ฒอผู้เฒ่าเดิน
แม่เปรี้ยวไหม
แม่เปรี้ยวค่ะ